เราตกเรือรอบ 11 โมง คือเราตั้งใจว่าเราจะมาขึ้นเรือรอบ 11 โมงใช่ป่ะ แล้วเราก็ลากกระเป๋ามาแล้วคือแบบ เรือออกไปแล้ว ไม่ทันแล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราไปเรือรอบเที่ยงนะคะ เพราะว่าที่นี่มีเรือออกทุกๆชั่วโมงนะคะ
ได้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 อยู่ได้อยู่
นี่เราซื้อตั๋วแล้วนะคะ ค่าตั๋วเรือ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าที่พักกันแล้วนะคะ ห้องพักที่มีเงินอย่างเดียวพักไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องจองก่อนค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีห้องพักแค่ห้องเดียวนะคะ เป็นห้องพักแบบ limited edition มากนะคะ วันนี้นาวจะพามาเปิดห้อง Islandish Home นะคะ เข้ามาดูกันค่ะ มินิมอลมากอะ ดูเข้ามาถึงก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นก่อนเลย ใครที่แบบว่าชอบห้องสไตล์อย่างเงี้ยแบบมินิมอลเป็นไม้ๆอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็คือแบบดีมากอะแล้วก็คือมีห้องเดียวด้วยอะแบบ limited สุดๆ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอน อุ้ยทุกคนมันน่ารักมาก คือถ้าที่บ้านอะเป็นห้องอย่างเงี้ย จะไม่ออกไปไหนเลย นอนอยู่ที่บ้านทั้งวัน ดูดิ มีความแบบมินิมอลสุดๆอะแล้วก็แบบน่ารักอะเอ้ย เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกัน ก็คือเดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอกดูว่า ใกล้ๆกับที่พักเนี่ยมีร้านข้าวอะไรบ้างนะ ข้าวกะเพราไข่ดาวน่ากินมาก มาเป็นถาดเลยอ่ะ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเรียกรถมาแล้วเราก็ว่าจะออกไปถ่ายรูปที่ทะเล ลองไปดูทะเลที่เกาะสีชังว่าเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าไปทะเลเย็นขนาดนี้คือแบบมันจะยังมีแสงอยู่หรือเปล่านะ พอดีว่าแบบ เราพักผ่อนในที่พักนิดหน่อยแล้วมันก็แบบเลยเวลาเว้ย แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปทะเลดูนาฬิกาอีกทีก็คือแบบมันเย็นแล้วอะแต่ก็คือแบบเช่ารถมาแล้วก็อยากไปให้มันคุ้มไงไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลแล้วกันนะ
ช่วง Come with now พาแว้นแว้นแว้น
ตอนนี้ขับรถออกมาข้างนอกแล้วนะ เรากำลังจะไป ทะเลไปหาสถานที่ถ่ายรูปกัน ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทะเลที่ไหน แต่คิดว่าจะไปหาดถ้ำพัง เดี๋ยวลองขี่รถไปดูที่หาดถ้ำพังก่อนนะคะ โชคดีก็คือว่า วันนี้ไม่มีแดดใช่ปะเฮ้ย หมวกปลิว สองรอบแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ไกลด้วยต้องวิ่งไปเก็บเนี่ย หมวกปลิวสองรอบแล้วค่ะ โอเคไป ว้าวนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมนี้ ก็คือจะเป็นแบบเนี้ย ว้าว สุดยอดอ่ะโอ้ ดูข้างบนเมื่อกี้ที่เราแวะถ่ายรูปใช่ปะเราขี่ลงมาก็แบบถึงหาดถ้ำพังแล้ว ก็คือแบบจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นหินน่ะเป็นภูเขา เราจะบอกว่ามุมนี้ถ่ายรูปสวยมาก คือถ้าเราเจอสถานที่ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราสนใจเราก็จะแวะดูแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็คือจุดแหลมจากกระพงนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ทุ่งหญ้าตรงนั้นน่าถ่ายรูปนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองแวะถ่ายรูปตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้ก็มีทุ่งหญ้าแห้งๆเหมือนกัน นี่ทุกคนเห็นหอคอยไกลๆตรงนู้นปะ นู่นน่ะไกลมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันตรงนั้นนะคะ ไปกินข้าวกัน go อาหารเช้าของ ที่ Islandish นะคะก็จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 10 โมงครึ่งนะ นี่หลังคาสีฟ้าๆเดินลงมากินตรงนี้ เห็นไหมอะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งคาเฟ่ข้างล่างกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวข้างนอกกันต่อ แล้วค่อยกลับพัทยานะ แต่ว่าตอนนี้เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่บอกไว้เมื่อวานอะเมื่อวานว่าห้องพักอะอยู่บนคาเฟ่ใช่ปะก็คือข้างล่างเนี้ยจะเป็นคาเฟ่ Islandish นะคะ เดี๋ยวลงไปคาเฟ่กันนะ เมนูที่เราสั่งมานะก็จะมีชาไทยร้อนนะคะนี่นะ อร่อยบัวลอยนะทุกคนมันแบบ แปลกใหม่มากเนี่ยครัวซองบัวลอยน่ากินมากเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง เพิ่งสั่งมาเลย อร่อย สะพานอัษฎางค์อยู่ตรงนู้นจ้า นี่นะคะสะพานอัษฎางค์ เราจะเดินไปตรง เจดีย์สีขาวๆตรงนู้นนะคะทุกคนเห็นปลายยอดเจดีย์ไหม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆทุกคนจะได้เห็นกันมากขึ้นนะคะ ก็คือสถานที่แห่งนี้นะคะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะเป็นพระราชวังเก่า
ป้ายนี้นะ เรือนผ่อง 431 เมตร เรือนอภิรมย์ 203 เมตร วัด อัษฎางค์นิมิตร 329 เมตร จุดชมวิว 615 เมตร ดูว่าเราอ่ะจะสามารถเก็บ
จุดไหนได้บ้างใน4จุดนี้นะคะไป เขาบอกว่า วัดอัษฎางค์นิมิตรตรงไปอีก115 เมตร นี่ไงพระเจดีย์อุโบสถวัดอัษฎางค์นิมิตรนะคะเย้เรามาถูกนะคะแล้วก็มาถึง1จุด ตรงนี้ เราจะเดินกลับกันแล้วนะคะ ตอนเดินก็คือ จะไม่เหนื่อยเท่าตอนขึ้นนะเพราะมันเป็นทาง เนินลงอ่ะก็จะแบบชิล